สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับในเกมนี้เลนกลางของเราเนี่ยก็จะเป็นอาญานะครับซึ่งอาญาเนี่ยก็บอกว่าให้เราหยิบมอทอสมานะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเล่นเองนะครับซึ่งมอทอสเป็นตัวหนึ่งครับที่ผมเล่นเก่งมากๆนะคือจะเรียกได้ว่าผมเป็นคนที่เล่นฮีโร่ไม่ค่อยเก่งได้เก่งแต่ว่าฮีโร่เก่งๆผมเล่นไม่เก่งอย่างเช่นฟอร์เรนเงี้ยนะครับอันนี้ผมจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่จะว่าไปก็พูดแล้วก็หาตัวเองนะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็มอทอสเนี่ยจะเรียกได้ว่าในช่องผมนะมอทอสแม่ส้มเนี่ยอยู่กันหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโก้หรือคนอื่นนะถ้าที่จำได้เนี่ยก็จะมีประมาณ5คนนะครับมอทอสแม่ส้มนั้นเรียกได้ว่าครึ่งเซิร์ฟเลยนะ และก็ในเกมนี้ก็จะเป็นเกมใน rank คอน 62 ดาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันบอกเลยว่าสนุกจัดๆเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบสกิลสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วครับในเกมนี้ผมขอพากย์แบบขิงๆหน่อยนะเพราะว่าคอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับการพากย์แบบขิงๆนะครับแต่ว่าใจจริงผมไม่ได้รู้สึกขิงอะไรนะแล้วก็ในเกมนี้เราเล่นพลังแฝงผีเสื้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูนก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะ มอทอสในตอนนี้เนี่ยมันสู้มาหลอดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามาหลอดในตอนนี้เนี่ย skill หนึ่งมันโดนขัดไปแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมอทอสยังขัดมาหลอดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้สู้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วเวเลนี่ขึ้นไปค่อนข้างลึกเลยนะครับไปทำอะไรหลังป้อมเขาเนี่ย เดี๋ยวไปรับกันนิดนึงครับตรงนี้เวเลสู้ได้นะ เอาแล้วไม่ combo โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ โอ้ลอยแล้วเลี้ยวเลย งานงอแล้วครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับตายไป2ครับอาญามาอีกหนึ่งครับแล้วแพนด้าเขาไม่รับด้วยโอ้โห เรียบร้อยครับตรงนี้ครับตายไป3ครับโอ้โหเป็นการเปิดเกมที่สุดยอดมาก นี่โมเยอะด้วยนะ อาจารย์ที่บอกว่าผมงงนะครับจะไปทำไม แล้วก็มูลาดครับเขาบอกว่าอย่าดู TikTok เยอะนะ สงสัยผมดูคลิปเต้นเยอะไปอ่อนเพลียอ่อนเพลีย <laughs> นี่อาจารย์เขาบอกว่าจะไปทำไมเนี่ยผมเลยอยากเล่นเองไงโอ้โห มาครับเดี๋ยวผมจะเล่นมอทอสแบบสุดความสามารถครับผมจะเล่นมอทอสแบบที่ผมเล่นใน rank 100 ดาวมาก่อนเลยมาครับ เราจะดูความเฉียบคมของมอทอสในเกมนี้กัน มาครับเล่นเต็มที่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมเอาเลเวล 4ก่อน แล้วเพมาตรงกลางครับ
Stand your ground.
ลงเติมล่างนิดนึงครับแล้วก็อิลูเมียครับเลือดเหลือน้อยครับแล้วอาญาจะลงทำไมครับ และก็พอลงปุ๊บก็โดดเกาะหัวทีนี้ก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ใช้โล่ในจังหวะที่ควรจะเป็นนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับกลางก่อนครับ เอาเลเวลก่อนมอทอสต้อง4ครับ อาญาก็ต้อง4เหมือนกันครับแล้วก็ตอนนี้ครับทางเลน off ครับเริ่มยับยับหน่อยๆ เพนขึ้นไปเติมนะ
My life for my people.
แพนด้าร้อนนึงรอ4ก่อน ป่าครับโอ้โหแล้วแพนด้าครับเปิดอย่างสวยแล้วดังด้วย และจี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหได้ไป2ครับ
Future.
ช็อตนี้น่าจะทำให้อายะเลิกบ่นได้แล้วนะครับ แพนด้าเขาบอกว่าดูที่ตกมานะ แล้วอิลูเมียครับมาแหลมไปหรือเปล่าครับโอ้โหไล่หัวแล้วตรงนี้ อายากด ulti ครับอิลูเมียสบายครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงนี้ยื้อกันนิดนึงครับ มารอ skill ล้านเลยครับ โอ้อาญาจะบอกให้ผมถอยทำไมเนี่ยโอ้ต้องสู้นะครับตรงนี้เสียดายครับน่าจะลองเอา skill ยัดเข้าไปหน่อยนะเอา skill หนึ่งอาญายัดเข้าไปรอล้านหน่อยนะครับเผื่อได้ มาหลอดตรงนี้ครับมาหลอดเลือดน้อยนะ แล้วโจ๊กเกอร์มาตรงนี้ครับแล้วจิ้มเข้าไปครับโอ้โหขาดนิดหนึ่งครับโจ๊กเกอร์ลุย โอ้แล้วยิงนิดนึง เรียบร้อยเพื่อนสวยงาม เดี๋ยววนดูย้อนนิดนึงครับ ตรงนี้ไม่เล่นดีกว่าครับ ulti ไม่มีครับ ulti โจ๊กเกอร์ไม่มี ulti ผมไม่มีไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวไปรับคลิปกลางนิดนึงครับการทำ wave สำคัญครับเดี๋ยวจน
I will have order.
ตอนนี้เลนบนนี่บวกกันยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเติมนิดนึง โอ้มูหลาดครับมาทางซ้ายครับ วิ่งปิดเลยแล้วกัน โอ้มูหลาดเสีย flicker ครับ ตอนนี้ offlane เราแพ้นะครับก็เลยมาช่วยดูแลหน่อย
Face of evil.
โหแล้วเลนล่างครับโจ๊กเกอร์ปะทะเพลงครับแต่ว่าแลกกันไปครับเยี่ยมเลย มี carry อยู่นี่อุ่นใจครับ โอ้มาหลอดช็อคครับไล่ต่ออิลูเมียครับโอ้โหอิลูเมียครับออกนอกวงครับ เดี๋ยวรอดักกันนี่นะครับ ไม่มีคนผ่านครับ นะครับเดี๋ยวลงไปเคลียร์ creep เลนล่างนิดนึงครับตอนนี้เรามีอาญาก่อนนะมันก็จะไม่เหมือนกับว่าลงไปเคลียร์ creep ก่อน carry นะครับอันนี้คือเราเอาเงินให้ mage นะ โหตรงนี้3คนครับ ต้นเกมผมก็จะเลี่ยงสู้มาหลอดนิดนึงนะเพราะว่ามาหลอดมันเรายังสู้เขาไม่ ได้นะครับ
Stand your ground.
เคลียร์กลางก่อนครับตอนนี้แล้วก็ไปเละครับมีขิงนิดหน่อยครับบอกว่าอย่าดู TikTok เยอะนะ
Attack the enemy.
เดี๋ยวลงไปเติมในล่างครับตอนนี้มาหลอดช็อกไปแล้วครับแล้วเพตรงนี้ครับ
Holy splendor!
เคพยายามจะล่อนะ มาหลอดเลือดน้อยครับจิ้มเข้าไปครับโหเรียบร้อยครับตรงนี้ แล้วเพนเข้าต่อครับโอ้โหเพนนี่เอาเรื่องอยู่นะ แต่เข้าแล้วออกไม่ได้ครับเรียบร้อยครับตรงนี้ ย้อนนี่ยิงผมยับเลยย้อนเขาไม่ยิงบับดานะครับ เดี๋ยวตรงนี้พยายามวนๆนะครับให้อาญาเนี่ยปล่อย skill เคลียร์ creep นะเอาให้โดนคนด้วยนะครับ
Scorching Brand!
ตอนนี้ไม่มี ulti นะครับก็เคลียร์ creep ก่อน creep นี่เคลียร์ยากเคลียร์เย็นนะ <laughs> ย้อนก็เลื่อนน้อยครับผมอีก10วิเนี่ย แล้วอีก7วิจะมี ulti ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูยอนนิดนึง
Holy splendor!
โอ้โหยอนอยู่ลึกมากครับ เข้าไม่ไหวเข้าไปปุ๊บผมว่าเขา skill 2ผลักมาแน่เลย
Scorching Brand!
ตัวนี้ยื้อก่อนนะครับ โหมาหลอดปัดอย่างแรง <laughs> เอาแพ็คเลือดนิดนึงครับ มาครับคลิปแล้วครับอายาขึ้นมา ตอนนี้ ulti พร้อมแล้วนะครับมาหลอดอยู่ตรงนี้นะ พยายามโซนไว้ก่อนนะครับ แล้วอาญาบอกว่า skill 2มอทอสมันใช้เล่นได้นะครับมันจะเพิ่มเลือดขึ้นมานะเอาจริงมันไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับมันแค่เพิ่มโล่นะครับซึ่งถ้าหากเราโดนมาหลอดป่านี่ก็โดนเต็มๆเลยครับ
We will ride this towards our
skill 2มาหลอดไอ้ skill 2มอทอสไม่ช่วยเลยนะ
future.
แล้วดูเลนบนนิดนึงครับ แล้วมูหลานี่จะเล่นป้อมเราอยู่นะครับแล้วเวเลครับไปจิ้มครับ โอ้วิ่งตามครับตรงนี้โอ้โหแล้วมูหลาก็เอาเรื่องจัดแต่ว่าตรงนี้ครับไม่รอดครับ
Ah, the Dominion stands forever strong.
โอ้โหเล่นอ้อมนี่ เอาจริงก็เหมือนจะเกือบสูสีนะแต่ว่ามูหลาได้เปรียบกันหน่อยนะครับ แต่ก็ตะกี้ทางโจ๊กเกอร์ครับจรวดใส่อิลูเมียล่วงเลย ตรงกลางน่าจะยื้อได้นะอยู่ติดป้อมเลยครับเดี๋ยวผมเอาป้อมบนก่อน แล้วตรงนี้ มียอนครับ
My life for my people.
แค่อยู่กลางนะมาหลอดอยู่กลางนะแล้วก็มูหลาดกับอิลูเมียตายอยู่นะครับ และยอนอยู่คนเดียวครับและไอ้ย่าครับออกไปกลางครับจะไปทำไมเขาอยู่คนเดียวครับอย่างนี้ครับป้อมแล้ว โอ้โห
That's one for the
แล้วมูหลาดนี่สับยับเลยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยถ้าผมต่อมูหลาดขึ้นได้อันนี้คุ้มนะเพราะว่ามูหลาดไม่มีรีเจนเลือดนะครับ แต่เจออิลูเมียวนี่ครับมอทอซิกแซกครับ เขาเจ็บเอาเรื่องนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้เสียดายครับ ulti ผมไม่มี เดี๋ยวผมถอยมาก่อนก็ได้ครับเล่นลึกไปหน่อยด้วย แล้ววนอ้อมเข้าไปหน่อยครับโอ้โหแล้วเจอมูหลาดตรงนี้ครับอ่านเกมเอาเรื่องนะครับเนี่ย แต่ยังไม่ละความพยายามครับแล้วเจออิลูเมียตรงนี้ครับแล้วจิ้มเข้าไปครับแล้วปั่นมาตรงนี้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> แล้วมูหลามาต่อครับโอ้โหแล้วสับกันเต็มๆครับแต่ว่าเจ็บนิดนึง <laughs> จะว่าไปนี่บวกกันมาจัดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเจอมาหลอดตรงนี้ครับมาหลอดจะเพิ่งเล่นนะมาหลอดนี่ต้องรับมือด้วยไก่อานะครับเอาดิเจนเลื่อนมาสู้นิดนึงเพราะว่าเขาปาด true damage นะ
We will ride this towards our glorious future.
ตรงนี้ก็หา ของกันไปก่อนนะครับ late game เกมนี้ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีตัวล้วง2ตัวนะแล้วก็มีจ็อกเกอร์ด้วยนะครับก็ไม่กลัวยอมเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางคลิปเข้านะครับเดี๋ยวผมล่อเขานิดนึง โจ๊กเกอร์เข้าไปที่ป้อมแล้วนะครับ แล้วทิ้งยอนไปคนเดียวครับโอ้ยอน flicker เลยครับ <laughs> ยอนบอกโดนไปรอบแล้วครับ มาครับเวฟ buff ฟ้านิดนึงครับ โอเคครับได้ไปครับ แล้วก็เกมนี้อายาเขาถามว่าผมได้เอารากไม้มาหรือเปล่านะครับคือผมมองว่าในเกมที่เล่นควบอาญาลากไม้บางทีก็ดีแต่ว่าในหลายเกมใช้ผีเสื้อจะดีกว่านะครับ เพราะมันทำให้เขาออกจาก ulti อาญาได้ยากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าช่วยจาก slow นะเราจะไม่ต้องออกฟอสเข็มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้อาญากำลังจะได้ slow นะครับ เดี๋ยวพอได้ slow เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นซ่าๆหน่อยนะ แต่ว่าต้องมีล้างด้วยนะครับ มาครับเปิดเช็คของนิดนึงครับแล้วก็อาญาครับมี slow นะ เดี๋ยวดักนิดนึงครับมาหลอดอยู่ตรงนี้ครับ
I have seen the face of evil.
โยกมานิดนึงครับ แล้วเจอยอตรงนี้ครับโอ้โหเข้าไปนัวครับ วิ่งตามเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ สี่คนวิ่งออกมาแบบหน้าด้านเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับตรงนี้อาญา double kill ครับ แล้วแถมเกือบได้มูหลาด้วยนะครับตะกี้ แล้วทางเพลงครับไปเล่นทางเลนล่างครับ
This towards our glory.
เดี๋ยวผมลงไปเติมนิดนึงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเพนไม่รอดครับ
The Dominion stands forever strong.
แล้วก็ตรงกลางที่จะเข้านะครับเดี๋ยวผมไปช่วยโจ๊กเกอร์นิดนึง โอ้โหโจ๊กเกอร์ครับอย่างเอาโอ้โหเถื่อนเกิน
Done.
แบบนี้เราต้องโชว์บ้างแล้วครับโอ้โหมูลาสับนี้ครับมันก็เรียบร้อยครับ
Now.
เวเลสนี่ตัวชงเลยนะครับบอกว่าให้ดู TikTok บ้างนะ <laughs> เดี๋ยวก็ชิ้นต่อไปนะครับเราขึ้นเป็นดับแดงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ไกอาร์มาเองนะ <laughs> แล้วก็ทีมเขาบอกว่าสกอยหลุดระยาวเลย <laughs> แล้วก็เวเลสบอกว่าให้มูหลาดเนี่ยไปดู TikTok บ้างนะครับให้ไปดูช่องออร่าเออะไรประมาณนี้นะที่เขาเล่นมูหลาดช่ำๆนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็เวลาเจอมาหลอดเนี่ยถึงแม้ผมจะไม่ชนตรงๆก็จริงนะครับแต่ว่าผมจะเอาอาญาเนี่ยไปปล่อย skill ใส่มาหลอดนะซึ่งมาหลอดเนี่ยเขาจะเลือดสู้เราไม่ได้ครับจากการที่เขาออกของนี้นะคือผมก็จะไปแวะเวียนให้อาญาเนี่ยจาก skill ใส่มาหลอดนะครับแล้วก็พอจาก skill เสร็จปุ๊บเราก็ออกจาก fight แล้วทีนี้เนี่ยเลือดเราก็จะรีมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาหลอดเนี่ยเขาไม่มีเลือดรีคืนไง ก็จะทำให้มาหลอดเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่ามาหลอดเขาออกสาย damage ล้วนเลยตัวเขามาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เล่นเหมือนคำๆนะแต่ว่ากดดันจริงๆจังๆเลยนะครับเนี่ย
We will ride this towards our glorious future.
เกมนี้ถ้ารู้สึกขิงไปไอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าคอนเทนต์มันเหมาะกับประมาณนี้ให้ผมพากประมาณนี้นะครับน่าจะสนุกกว่านะ นะครับเคลียร์เลนกลางครับตอนนี้นี่อาญาเขาก็ ไม่สอนอะไรเราแล้วนะครับ <laughs> มูหลานี่ฟันเราแทบไม่เข้าเลย <laughs> โหแถมโดนสวนได้อีกเรียบร้อยครับตรงนี้ แล้วเวเลสบีบมาทางซ้ายครับตรงนี้เปิดไฟให้เลย เวเลสโหลดเข้าไปครับโอ้ตรงนี้จิ้มสวยครับโหแล้วขาดนิดนึงครับ วิ่งตามกันต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> ตอนนี้วิ่งออกทางป้อมเลยนะครับ โจ๊กเกอร์มาครับโอ้โหจะได้ก็ไม่ถึง เพนก็ไม่กล้าเข้าครับโจ๊กเกอร์มีดาบม่วงครับ แล้วตอนนี้คลิปเข้าเลนล่างนะครับ เอาป้อมก่อน แล้วก็มาหลอดเลือดน้อยครับกับยอนในป้อมครับปาครับแล้วเปิดไฟตรงนี้ครับโดดเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหเอาไอ้คาป้อมครับ ปาครับน่าจะจบเกมแล้วครับทีมเขาตายไป4ครับ ดาบแดงมาช้านิดนึงครับแล้วเจอมูหลาดตรงนี้ครับ โอ้มูหลาดนี่สับแรงเรื่องนะแต่ว่าเรานี้ไม่น่าไหวนะครับ โอ้มีโดดมาครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ เอาโอเคครับจบเกมครับจบไป14 คิวครับ วิ่งกันยับเลยบ้านช่องไม่กลับเลย แต่ว่าตอนนี้มอทอสผมก็ไม่ค่อยจับแล้วนะเพราะว่าเวลามันไปเล่น คู่กับตัวที่มันไม่ใช่อาญาเนี่ยมันแอบเล่นยากนิดนึงนะมันเล่นได้แค่บางดาบเฉยๆนะเวลาเกมที่แบบว่ามันต้องการเคลียร์ creep จริงๆอย่างเช่นแวนการ์ดเข้าบ้านอะไรเงี้ยมอทอสมันเคลียร์ค่อนข้างช้านะครับผมก็เลยไม่ค่อยหยิบมอทอสมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าหากมี อาญาเกาะอันนี้ก็จะหยิบมาเล่นอยู่นะครับประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงนะครับก็หลายๆคนยังใช้ในส่วนของรีโกอยู่นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าหากเราเล่นสายกอไฟเนี่ยเราขึ้นเป็น Nature Gift ดีกว่านะครับคือพลังแฝงไอขอนไม้ที่ผมใช้อันกลางครับสีเขียว อันนั้นน่ะผมว่าค่อนข้างเหมาะกับมอทอสในพันนี้นะเพราะว่า damage ต้องเยอะนิดนึงถ้าหากเลือดเรามีเยอะก่อไฟก็จะเผาแรงขึ้นตามนะครับ แล้วก็พอหยิบมาในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ damage ได้หมดเลยแล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับก็ก่อไฟไกอาแล้วก็ดับแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสุดท้ายถ้าเกมนี้เพนเกิดบางทีก็อาจจะขึ้นเป็น ทอยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากยนเกิดก็อาจจะขึ้นเป็นชิลลอสหรือไม่ก็เป็นรองเท้าเหล็กแล้วขึ้นล็อกชิลนะครับเข้าไปสู้ยอนแต่ว่าทีนี้ก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องมาหลอดนิดนึงนะครับก็ดูตามเกมไปแต่ว่าในส่วนตัว ในเกมนี้ยอนไม่น่ามีปัญหาสักเท่าไหร่ก็มีปัญหาจริงๆก็น่าจะเป็นในส่วนของทำเพนซะมากกว่านะครับก็อาจจะขึ้นเป็นทอยหรือไม่ก็สร้อยเขียวนะครับมาใช้รับ damage ของมาลอดนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.